สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เราก็มาพบกันหลังตลาดเปิดไป หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ดูแนวโน้มของตลาดกันนะครับ วันนี้ซึ่ง ตลาดก็เปิดมาบวกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ราคาตลาดก็ลดลงไปนะครับ ต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อย นะครับ เปิดก็เหนือ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ แต่ตอนนี้คือราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดจุดหกหนึ่ง นะครับ ลดลงไป ศูนย์จุดหกสอง จุดนะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้ก็ราคาก็สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย หกจุดสามเก้า จุดนะครับ ก็ถือว่าสวิงมากนะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับ ราคาสวิงน่าดูนะครับ นี่ก็ Most Active Value นะครับ ก็จะเห็นว่า มีตัวแรกจะเป็น อาร์ ซี แอล นะครับ ตัวนี้ ก็ดูท่าทางว่ามีแนวโน้ม ขาขึ้นนะครับ อาร์ ซี แอล นะครับ ก็ถ้าดูจากกราฟนะครับของ อาร์ ซี แอล นะครับ เดี๋ยวจะดูจากกราฟกันนะครับ ตัวนี้ก็ bid กับ offer offer แนวต้านอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งถ้าดูจาก จากตัวนี้ก็ดูราคาเก่านะครับ ก็จะเห็นว่าเขามีแนวโน้มราคา ขึ้นไปที่ หกสิบ บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นการย่อตัวลงมานะครับ ถามว่า แล้วถ้าดูเป็นกราฟ บ่งบอกอะไรได้บ้างนะครับ ก็ ยังอยู่ในการพักตัวนะครับ จะเห็นแนวโน้มของราคาเห็นไหมครับว่าเขาขึ้นไป ตามทิศทางของ กระทิงนะครับ ก่อนที่จะย่อตัวลงมาเมื่อทำจุด New High นะครับ สูงสุดนะครับ ที่ หกสิบ แปด กว่าบาทนะครับ แล้วก็ย่อตัวลงมานะครับ ก่อนที่จะ สร้างฐานนะครับ ทำฐาน แล้วก็พยายามจะดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับ วันนี้ก็เป็นเขียวอีกวันหนึ่งวันแรกนะครับ ก็พยายามจะดีดตัวกลับขึ้นไปจาก ห้าสิบ หุ้นแบบนี้ก็ถือเป็นโอกาสในการย่อตัวลงมานะครับ เราก็ดูที่ อาร์ เอส ไอ นั้นอยู่เหนือ สี่สิบ ก็มีโอกาสที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือเส้นสัญญาณแน่นอนนะครับ นี่ก็ถือว่ายังหุ้นเป็นคงหุ้นที่ มี value ที่ดีนะครับ เขาก็เลยเข้ามาในกลุ่มนี้นะครับ ของ Most Active Value นะครับ อีกตัวที่ยังดูดีนะครับ แม้ว่า ราคานั้นจะร่วงลงมาเยอะนะครับ ตอนนี้ราคาก็ลงร่วงลงมาอยู่ระหว่าง สี่จุด สองห้า หรือ สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ลงมา สี่ บาทนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เปิดกระโดดนะครับ กระโดดลงมานะครับ ย่อตัวลงมานะครับ กว้างทีเดียวนะครับ กระโดดจาก ห้าสิบ กว่าบาทลงมาเหลือ สี่สิบเจ็ด บาทนะครับ แล้วก็มี อาร์ เอส ไอ นั้นต่ำกว่า สี่สิบ นะครับ มี เอ็ม เอ ซี ดี นั้นอยู่ใกล้ๆเส้น zero นะครับ เส้น Signal นะครับ ซึ่งถ้าเราดูอย่างนี้เราต้องกลับไปดูที่ Info นะครับ ถึงสาเหตุของเขานะครับ รู้สึกเขาจะไม่ไม่ได้ไม่มีนะครับ สำหรับ Streaming Pro ของ KBank นั้นดูไม่ได้นะครับ ในการ Research นะครับ บางทีการใช้ Streaming Pro ของแต่ละบริษัทนะครับ มันก็มีข้อแตกต่างกันไปนะครับ ฉะนั้นก็ ระมัดระวังในการเลือกใช้โบรกเกอร์เหล่านี้นะครับ ก็แนะนำให้ใช้โบรกเกอร์ที่ มี Streaming Pro ที่สมบูรณ์นะครับ เป็นตัวกลางของของการใช้งานของ Streaming Pro นะครับ มีราคา มีข่าวให้พร้อมนะครับ นี่ก็ยกตัวอย่างว่ายังไม่ควรครับสำหรับการใช้งานของบางบริษัทนะครับ ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ สี่จุดสองห้า ลดลงมานะครับ อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ ก็ถือว่าลงมาเยอะทีเดียวนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันเราก็มาดูที่ หน้า Most Active Volume นะครับ เมื่อสักครู่ก็จะเห็นกันกุลนะครับ บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ราคาก็ไฮเข้าไปที่ ห้าจุดศูนย์ห้า นะครับ ถือว่ามีโอกาสนะครับสำหรับตัวนี้ดู กราฟอีกทีนะครับ เพื่อยืนยัน โอ้สุดยอดนะครับ เพราะว่าเขามี แนวโน้มของราคา แนวโน้มของ indicator ที่ดีนะครับ มี เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือเส้น Signal แล้วก็ทำมุมหักขึ้นนะครับ เช่นเดียวกับ อาร์ เอส ไอ นะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบ กว่านะครับ แล้วก็มีกราฟด้านบนก็มีพาราโบลิก มีเส้นไข่ปลารองรับราคานะครับ ถือว่าเป็นแนวขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะย่อตัวสีแดงนะครับ ถึงแม้แท่งเทียนจะเป็นสีแดง แต่ราคาเขาคือราคา ขาขึ้นนะครับ ก็มีโอกาสนะครับ ก็ ถ้าปิด ห้า บาทได้ก็ ถือว่าดีมากนะครับสำหรับตัวกันกุลนะครับ จริงเราต้องดู info ว่าเขา มีข่าวข่าวอะไรเกี่ยวกับตัวนี้นะครับ แต่ตรงแต่ตัวนี้ดูไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ดูภาพโดยรวมของการขึ้นลงของราคาก็มีแนวโน้มที่ดีนะครับ ก็ หนึ่งอาทิตย์ก็ บวกไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ กว่า สาม สามอาทิตย์ที่ผ่านมาไอ้สามเดือน ครับ ก็บวกไป ยี่สิบเก้า จุด เจ็ดสี่จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีมากนะครับสำหรับ แล้วก็อีกในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นไปถึง สามสิบแปดจุดเก้าแปด ก็ถือว่า เยี่ยมมากนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าดีมากนะครับ ดูภาพโดยรวมนะครับ ราคาก็เคยพุ่งขึ้นไปถึง สี่จุดเก้าสอง วันนี้ก็ ยืนราคาอยู่ที่ สี่จุดเก้าสอง นะครับ ก็ภาวนาให้ปิดที่ ห้า บาทให้ได้ แต่เป็นแนวโน้มแข็งแกร่งนะครับ เป็นแนวต้านแข็งแกร่งนะครับ ที่ ห้า บาทนะครับ อีกตัวที่เราควรจะดูจาก Most Active Volume นะครับ อีกตัวนะครับ ตัวที่ดูง่ายๆก็จะเป็น Top Swing นะครับ ตัวนี้มีขึ้นขึ้นลงลงนะครับ Top Swing แล้วก็หาตัวที่ Swing ประจำ แต่มีการบวกก็คือน่าจะเป็นตัวนี้นะ เอส อาร์ นะครับ ตัวนี้ก็บวกขึ้นไปถึง ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับ จากเดิมอยู่ที่ หนึ่งจุดสามแปด นะครับ ดูราคาแล้วก็เดิมนั้นเห็นไหมครับว่าราคาเก่าๆอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า กว่า แล้วก็ หนึ่ง กว่ากว่า หนึ่งจุดสามแปด จะขึ้นมา หนึ่งจุดห้า ได้ก็เยอะนะครับ หมายความว่าหลายวันเหมือนกันนะครับ ดูกราฟนะครับ เห็นไหมฮะ ราคา ตัวใดที่มีพาราโบลิกรองรับนะครับ ก็คือจุดไข่ปลานี่นะครับ มีรองรับราคานะครับ แล้วก็มี อาร์ เอส ไอ หักหัวขึ้นนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี หักหัวขึ้น ราคาทุกตัว ที่มี indicator แบบนี้บอกมาก็จะให้ทำให้เห็นว่าราคานั้น ดีดตัวขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วถ้าเราอยากจะ ได้ตัวที่ มีราคาในอนาคตที่จะขึ้น เราต้องมาดูที่ตรงสแกนนะครับ ว่าเขา open ขึ้นมาในแต่ละเช้าแต่ละวันนั้น เขาเปิดกระโดดหรือเปล่านะครับ ถ้าเขาเปิดกระโดดก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อไปนะครับ ทีนี้จะ อาร์ เอส เอส อาร์ เมื่อกี้เราก็มาดูที่ตัว อาร์ เอส นะครับ ว่าเขาเปิดกระโดดหรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าเปิด กระโดดขึ้นไปนะครับสำหรับ อาร์ เอส นะครับ ถ้าเราจะ ดูหุ้นที่ทำเงินนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อย่างเช่น เอส ดับเบิลยู ซี นะครับ เห็นไหมเปิดกระโดด ถึงแม้จะย่อตัวนะครับ ก็ดู indicator ก็มีแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับ หุ้นทุกตัวที่อยู่หน้านี้จะเป็นหุ้นที่ เปิดกระโดดขึ้นมาครับ TPS นะครับ เราก็เลือกดูจากตรงนี้นะครับว่าเขามีราคา มีแนวโน้มขาขึ้นยังไงนะครับ แนวโน้มขาขึ้นก็คือจะต้องมีจุดไข่ปลาราคารองรับราคาอยู่ด้านล่างนะครับ มี อาร์ เอส ไอ อยู่เหนือเส้น สี่สิบ มี เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือเส้น Signal นะครับ นี่คือ จุดที่จะเห็นว่าราคานั้น rebound หรือว่ามีแนวโน้มจะเป็นขาขึ้นนะครับ เมื่อเราดูที่ Stock Scanner นะครับ ก็จะมีบอกว่า Open Gap นะครับ ก็คือเปิด เรามีราคาขาขึ้นนะครับ ดูอย่าง Tiger นะครับ Tiger นะครับ แต่มันไม่ทุกตัวเสมอไปนะครับ ก็จะมีตัวที่เขา สแกนออกมาแล้วก็เป็นเช่นนี้นะครับ การสแกนก็จะมี condition ที่ บางตัวก็หลุดไปนะครับ คือประเด็นก็คือว่า เขาสแกนตาม condition แต่ว่าประเด็นคือมันหลุดครับ หลุดก็จะเป็นเช่นนี้นะ ก็คือว่า indicator แต่ละตัวนั้น บ่งชี้ว่า เป็นหุ้น แนวขาต่ำขาลงนะฮะ แต่ก็มีโอกาส rebound ได้ทุกขณะนะครับ สำหรับไทย Energy Holding นะครับ มีโอกาสที่จะ ดีดตัวกลับขึ้นไปสวนกระแสได้เป็นหุ้นสวนกระแสได้นะครับ ดู U UPA นะครับ มี จากคลิปก่อนๆนะครับก็มีการถาม UPA ไว้นะครับ ซึ่งเดิมนั้น ตอนที่ทำคลิปตัวนั้นก็ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุด สองเจ็ด ศูนย์จุด สองสอง นะครับ ซึ่งมาวันนี้นะครับ วันนี้เดือนนี้ ก็ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับ บวกกันไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็คือถือว่าขึ้นมาสูงทีเดียวนะครับ ซึ่งจากราคาก่อนหน้านั้นก็คือประมาณเดือนสี่นะครับ วันที่เก้านะครับ หรือเดือนประมาณเดือนสี่อยู่ ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง กว่าๆนะครับ กว่าจะขึ้นตัวขึ้นมาได้นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นหุ้นอีกตัวที่มีอนาคตที่ดีนะครับ ดูกราฟกันนะครับ ก็ดู indicator ทุกตัวอยู่ตำแหน่งดูดีนะครับ แม้ราคาจะมาพักตัวนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นราคาการพักตัวนะครับ ซึ่ง เคยดีดขึ้นไปถึง ศูนย์จุด สี่ กว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ราคามาพักอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับ ก็ทำฐานขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เดิมทีนั้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับเมื่อประมาณ มีการซื้อขายกันใหม่ๆสำหรับเสียยักษ์นะครับ ก็ ทำนิวไฮแล้วก็ปรับฐานขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็ มีการพุ่งตัวขึ้นมานะครับ ก่อนจะปรับฐานนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าเกิดถือไว้ตั้งแต่ ตอนเสียยักษ์เข้าตอนแรกนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุด ศูนย์จุดสองหก ศูนย์จุดสองห้า ตอนนู้นนะครับ ก็ มาวันนี้ก็ถือว่าได้กำไรมหาศาลแล้วครับ หลายเท่าตัวแล้วนะครับ ถ้าท่านมีความเชื่อมั่นในตัวหุ้นนะครับ แล้วก็ดูแนวโน้มของกิจการนะครับ แล้วก็ ผู้ที่เข้าไปถือหุ้นตัวนี้นะครับ แม้ว่าเขาจะขายออกไปแล้วนะครับ เขาก็ยังมีความเชื่อมั่นในการดำเนินงานของหุ้นนะครับ ก็ทำให้ราคา แต่ตอนนู้นตั้งแต่ตอนนู้นก็คือ ศูนย์จุดสอง กว่า ศูนย์จุดศูนย์สอง สองศูนย์ นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ก็ถือว่า เยอะดีทีเดียวนะครับ แล้วตรงนี้ก็คือราคาอยู่ในขาขึ้นนะครับ เพราะว่าเรามีพาราโบลิกที่จุดไข่ปลารองรับนะครับ ซึ่ง ยังอยู่ห่างจากจุดไข่ปลานะครับ หมายความว่า จาก จุดไข่ปลาจุดสุดท้ายกับราคานั้นก็อยู่มีแกลบกันเยอะนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แล้วก็ดูที่ อาร์ เอส ไอ ก็มีหักหัวขึ้น แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังอยู่เหนือเส้นเส้นสัญญาณนะครับ ตัวนี้ก็ยืนยันราคาว่ายังเป็นขาขึ้นนะครับสำหรับตัว UPA นะครับ อันนี้ก็เป็นการตอบข้อข้องใจของ คลิปก่อนๆนะครับสำหรับท่านที่เข้ามา คอมเมนต์ไว้ใน ใต้คลิปนะครับว่า ถามมาว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับสำหรับ UPA นะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้น UPA นะครับ ดูแนวโน้มถึงแม้จะมีแนวต้าน แข็งแกร่งอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง นะครับ อยู่ที่ หกสิบสาม ล้านนะครับ ตัวนี้ถ้าผ่าน ศูนย์จุดสี่หนึ่ง ไปได้ก็จะถือว่า จะไปหยุดที่ ศูนย์จุดสี่สาม นะครับ จะมีช่องหัวตรงนี้นะครับ ทะลุขึ้นไปได้นะครับ นี่ก็ ต้องถือแบบ มั่นใจกันหน่อยนะครับสำหรับตัวหุ้น UPA นะครับ แล้วก็ดู report ล่าสุดของการดำเนินงานต่างๆ ตรงนี้ก็ไปหาดูใน eFin นะครับ ดูในช่อง New นะครับของ eFin นะครับค้นหาโดยพิมพ์ UPA เข้าไปนะครับ จากที่คลิปก่อนหน้านั้นที่ผมเคยทำให้ดูนะครับว่า วิธีการดูข่าวของแต่ละตัวนั้นดูยังไงนะครับแล้วก็ประเมินออกมานะครับ ถึง สมมติว่าเขาเพิ่งประชุมกัน แล้วก็ดูแนวโน้มการประชุมดู สาม quarter สามเดือนก็เก้าเดือนนะครับว่า มีการดำเนินงานอย่างไรนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ อดีตที่ผ่านมานะครับ เราก็จะเดาได้ว่า อนาคตของหุ้นนี้มีราคาที่จะขึ้นไปถึงที่เท่าไหร่นะครับดูเป้าหมาย จากโบรกเกอร์ต่างๆนะครับ ก็ ดูแค่นี้แล้วก็ ไปพยากรณ์อนาคตได้นะครับคาดเดาได้เขาจะมีราคา ขึ้นต่อเนื่องถึงแม้ก็จะมีการย่นตัวลงมานะครับ เราก็พยายามดูอยู่ประมาณกรอบอยู่แค่นี้นะครับหุ้น ยังไงเราดูแค่นี้เราก็รู้แล้วครับว่าเขามีแนวโน้มจะขึ้นหรือจะลงนะครับ ดังนั้นเน้นหุ้นที่มี มี indicator ที่อยู่ในกรอบที่เรากำหนดไว้นะครับคือหนึ่งจะต้องมี อาร์ เอส ไอ อยู่เหนือ สี่สิบ จุดนะครับแล้วมีแนวโน้มหักหัวขึ้นนะครับ แล้วก็ดู เอ็ม เอ ซี ดี ที่อยู่เหนือเส้นสัญญาณทั้งคู่นะครับ ครับก็จะเป็นการบ่งบอกอย่างเบื้องต้นว่าหุ้นตัวนี้ยังมีราคาที่จะขึ้นต่อได้นะครับ ถึงแม้เขาจะมีการย่อตัวอย่างตัวนี้เห็นไหมครับเขาจะมีการย่อตัวเพื่อเป็นการพักฐานนะครับเราต้องดูของตัวนี้ว่าจะมีอนาคตไปที่ ขึ้นไปถึงหนึ่งบาทได้หรือเปล่านะครับดูก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยเข้าแล้วก็ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับถ้ารับตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ไอ สองศูนย์ นะครับก็ ถึงตรงนี้ก็ถือเอาไว้ยาวได้นะครับถ้าท่านไม่เดือดร้อนใดๆนะครับ ก็หุ้นก็มีราคาขึ้นไป ตัวนี้น่าจะขึ้นไปที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ได้นะครับ แต่ อันนี้ไม่ confirm นะครับ ก็มีแนวโน้มไปที่ตรงนั้นนะครับ ครับก็รอรับที่แนวแนวรับคืออยู่ที่ ศูนย์จุดสามเก้า ได้นะครับ รับ ศูนย์จุดสามเก้า นะครับก็ ท่านที่เพิ่งเข้ามาก็ short หรือ จะลองดูนะครับว่าจะ ถือต่อหรือว่าจะเข้ามา short ต้องใช้จังหวะให้ดีนะครับ เข้ามาทำกำไรเนี่ย ก็ ชั่งใจให้ดีนะครับดูจาก แนวโน้มของราคานะครับเขาก็จะมีการพักตัวเป็นระยะระยะนะครับ ก็ดู ทิศทางการทำงานนะครับดูแนวโน้มของ การ วิธีการที่จะ เขาเรียกอะไร สิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับที่บริษัทมีนะครับ ถ้าบริษัททำ หรือบริหารงานขยายตัวเรื่อยๆนะครับแล้วก็ นำมา แบ่งปันนะครับเรื่อยๆก็ถือว่าเป็นแนวโน้มของบริษัทที่ดีนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Top Swing ใช่ไหมครับให้เราเห็นนะครับ หุ้นเล็กๆนะครับหุ้นเล็กๆนี่สำคัญนะครับ ก็เป็นตัวที่ทำเงินนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็น ยังอาจ กำลังจะทำ กำลังจะ สร้างสร้างพลังนะครับก็ สะสมพลังนะครับ พยายามจะดีดตัวกลับขึ้นไป ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็คือถ้าตัวจุดไข่ปลากับราคาเข้ามาแตะกันนะครับ ก็จะกลับทิศทางทันทีนะครับ ตัวนี้ก็ดูจากราคาก็มีแนวโน้มขึ้นมาเหมือนหุ้นเมื่อสักครู่นะครับ เหมือนหุ้นตัว UPA นะครับ ก็ราคาก็ พยายามดีๆกับตัวนะครับ เราก็ต้องไปดูว่า Smart Digital เนี่ย เขามีการประชุมมีการรายงาน รายงาน ผลประกอบการนะครับ ว่าผลประกอบการนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะทำให้ราคานั้นดีดกลับตัวขึ้นมาได้นะครับ โดยที่เราต้องมาดูที่ว่า อาร์ เอส ไอ นั้นอยู่เหนือ สี่สิบ หรือเปล่า อยู่เหนือ สี่สิบ จุดไหม ดู เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือเส้น M อยู่เหนือเส้น Signal หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็ ดูเอาตรงนี้นะครับ แล้วก็ ราคาอย่างนี้ควรจะช็อตหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องใช้ประสบการณ์ของแต่ละท่านนะครับ เข้าทำการดูไว้นะครับ สำหรับหุ้นที่น่าจะเก่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวเป็น T Engineering นะครับ อันนี้ก็ มีแนวโน้ม ที่จะราคากลับมาเหนือ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ได้หรือเปล่านะครับ จริงๆอยากจะดู อินโฟ ให้ได้นะครับ ว่าเขาเราข่าวข่าวเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้ สาม เดือนบวกขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในระยะเวลา สาม เดือน นะครับ ดูราคานะครับ จากเดิมนั้น อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ เมื่อเมื่อเดือน มีนานะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ก่อนที่จะค่อยดีดตัวกลับขึ้นมาที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ ถือว่าก็ทำกำไรมาได้นะครับ หุ้นแนวนี้นะครับ ก็ไม่กี่จุดนะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือว่า ตัวไม่กี่จุดนี้ทำเงินมากนะครับ สำหรับท่านที่ เล่นหุ้นตุดขนาดเล็กนะครับ ก็ พยายามจะแสดงให้เห็นถึงว่าหุ้นขนาดเล็กนั้น น่าสนใจยังไงนะครับ มีความ ดึงดูดอย่างไร สำหรับท่านที่มีทุนน้อยนะครับ แต่ท่านที่มีทุนมากก็ดูตัวที่มีราคาเยอะๆไปแล้วกันนะครับ วันนี้เราเข้ามาดูที่ Most Active Volume ยังไม่มีตัวปตท.นะครับ แล้วก็ Most Active Value ก็ยังไม่มีตัวปตท.แต่มีตัวลูกของปตท.นะครับ ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็ดูทิศทางของการขึ้นของราคานะครับ ก็ยังอยู่ต่ำกว่า ยังยังคงยังคงอยู่ต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ เพราะว่ามี อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่า สี่สิบ มี เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ต่ำกว่าเส้นสัญญาณนะครับ ก็ถือว่าราคาก็ย่อตัวลงมานะครับ ราคาพวกเกิน ห้าสิบหกสิบ บาทนะครับ AOT นะครับ เป็นอย่างไรนะครับ ก็ราคาอย่างที่เห็นนะครับ มี แต่ตัวนี้ยังดีที่เขามี อาร์ เอส ไอ อยู่เหนือ สี่สิบ แล้วก็มี เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือเส้นสัญญาณนะครับ ถึงแม้ราคาจะย่อตัวลงมานะครับ ปตท.ทีนี้ก็ เมื่อวานก็อยู่ที่ สี่สิบจุดสองห้า นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ สี่สิบ บาทนะครับ ดูแนวโน้มระยะสั้นๆใกล้ๆนะครับ ก็ indicator อยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับ แม้ราคาจะย่อตัวลงมานะครับ ตัวนี้ก็ดูราคาของน้ำมันของตลาดโลกนะครับที่เบรนท์นะครับ ก็จะเป็นตัวบ่งชี้นะครับว่าราคาน้ำมันจะขึ้นหรือลงนะครับ ก็ปตท.จะขึ้นหรือลงนะครับ ถ้าดูแนวโน้ม ตอนนี้ก็คือมีแนวโน้มขาลงอยู่นะครับ ก็รอรับที่ประมาณ สามสิบเก้าจุดเจ็ดห้า นะครับ รอรับได้นะครับ พอราคาล่าสุดต่ำสุดอยู่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ราคาอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็มีราคาแนวโน้มก็จะลงมา ต่ำสุดอยู่ที่ สามสิบแปด จุดสองห้า นะครับ อันนี้ก็ดูแนวโน้มราคานะครับ แล้วก็ข่าว จากของตลาดโลกนะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ ก็ถือว่าราคาก็สูงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าราคาน้ำมันต่างๆก็ปรับตัวขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนจะเป็นเฮือกสุดท้ายของน้ำมันนะครับ เพราะว่าต่อไปเขาจะไม่ใช้เครื่องสันดาป นะครับ ของพลังงาน อี วี รถยนต์ขับเคลื่อนไฟฟ้านะครับ พอถ้าการเดินทางเปลี่ยนเป็นพลังงานสะอาด ทุกเมื่อไหร่ราคาของน้ำมันก็ เอาไปใช้ ทำอย่างอื่นนะครับ ก็ยังคงมีประโยชน์กับ ที่ ใช้ต้มใช้ พลังงานความร้อนจากการต้มน้ำมัน การใช้น้ำมัน ต้มน้ำต้มความร้อนนะครับ ก็อัตราการใช้งานก็จะค่อยๆลดลงนะครับ แล้วก็สร้างมลภาวะต่างๆก็ลดลงนะครับ อันนี้ก็เป็นอนาคตนะครับ อีกตัวที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เอ ส ซี จี Group Packing นะครับ ดูแนวโน้มนะครับ ก็มี indicator ที่ยังอยู่ใน ขาขึ้นนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดเขาว่าจุดไข่ปลาไปแตะราคานะครับ ก็มีการอาจจะกลับตัวของราคาของการขึ้นการลงของ ราคานะครับ ตอนนี้ก็มีราคา ยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็บวกไป ศูนย์จุดสองห้า นะครับ เอ ซี จี พี นะครับ ราคาสูงสุดก็อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ ราคาเฉลี่ยที่สามารถรับได้ก็อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุด หนึ่งแปด นะครับ เวลาที่เราจะเข้า short นะครับ อันนี้คือเคล็ดลับในการที่จะเข้า short หรือเข้า เข้าหุ้นแต่ละตัวที่ ที่จะทำกำไรระยะสั้นนะครับ ท่านต้องดูราคา average นะครับ ถ้า average เข้าท่านเข้าซื้อที่ต่ำกว่า ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด ได้นะครับ ก็ รอ short นะครับ ขายทำกำไรได้นะครับ แต่ถ้า ท่านไม่สามารถที่จะเข้าราคาที่ต่ำกว่า average ได้นี่ก็ ถือว่าซื้อในราคาที่แพงสำหรับวันนั้นๆแล้วนะครับ อันนี้ก็ถ้าเราจะเข้าซื้อที่ราคาที่ ห้าสิบหกจุดเจ็ดห้า นี่ก็ถือว่าต่ำกว่าราคา average แล้วนะครับ ก็ ถ้าท่านเข้า ห้าสิบหกจุดเจ็ดห้า ได้ก็ถือได้กำไรนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ อันนี้คือ หุ้นทุกตัวเลยนะครับ ถ้ามีราคาอย่างสมมติตัวนี้ก็มีราคา average อยู่ที่ สิบเก้าจุดสองเจ็ด นะครับ ถ้าตัวนี้ท่านเข้าได้ที่ สิบเก้าจุดสองศูนย์ ท่านก็สบายใจได้เพราะราคาจะไม่ต่ำกว่านี้อีกแล้วนะครับ อันนี้ก็ ราคาก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับ อยู่ที่ สิบเก้าจุดหกศูนย์ นะครับ ราคา average อยู่ที่ สิบเก้า สิบเก้าจุดสองศูนย์ จุดสองเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง อันนี้ก็คือ แนวทางในการ short นะครับ คือ ผมจะแนะนำวิธีการ ทำกำไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยทั้งคลิปนะครับ ท่านก็ฟังแล้วก็จดจำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย จะเห็นว่าผมพูดวกไปวนมานะครับ ก็ต้องกราบขออภัยนะครับ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างจะค่อยๆออกมาเรื่อยๆนะครับ เป็นเกร็ด เป็นเคล็ดลับนะครับสำหรับท่านที่จะ short นะครับ หนึ่งเราต้องซื้อหุ้นที่ ราคาต่ำกว่า average ครับ คือราคาเฉลี่ยนะครับ สมมติว่าเปิดมาอย่างหุ้นตัวนี้เปิดมาเช้าอยู่ที่ สิบเก้าจุดสองศูนย์ นะครับ แล้วราคาเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเก้าจุดสองเจ็ด ก็หมายความว่าซื้อที่ สิบเก้าจุดสองศูนย์ นั้นถูกต้องแล้วนะครับ ก่อนที่ราคาจะขึ้นไปถึง สิบเก้าจุดหกศูนย์ ตอนนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ถือว่าทำมาที่ดีทีเดียวสำหรับราคานะครับเห็นไหม ถ้าดูที่ อาร์ เอส ไอ อยู่เหนือเส้น สี่สิบ นะครับ อยู่เหนือ สี่สิบ จุดนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือเส้น Signal นะครับ แล้วก็เพราะฉะนั้นราคาก็ มีแนวโน้ม ปรับตัวขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะมี พาราโบลิกอยู่ด้านบน มีจุดไข่ปลาอยู่ด้านบนนะครับ แต่ตัวนี้มีแนวโน้ม กำลังจะกลับตัวนะครับ หักหัวขึ้นนะครับ ก็สำหรับ พี เอส แอล นะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ให้ท่าน นำไปใช้นะครับ เก็งกำไรระยะสั้นนะครับ ก็ ช่วยกันจดจำแล้วก็ นำไปใช้งานให้เกิด ประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ ไงก็กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง ไว้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าขอบพระคุณมากครับ